สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ก็มาพบกับป้าโออีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ป้าโอก็หายหน้าหายตาไปหลายวันนะคะ แล้วช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนกันอยู่ ป้าโอก็เลยนำเพลงที่เข้ากับเทศกาลมาฝากก็คือเพลงเหมยฮัวนะคะ เป็นเพลงที่ร้องโดยเติ้งลี่จวิน ก็ขอเชิญรับชมรับฟังแล้วก็ติชมกันได้เหมือนเดิมนะ ค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะ เพลงเหมยฮัว เป็นโน้ตที่ เป่าง่าย และเพลงก็สั้นวน โน้ตเนี่ยสามรอบ แค่เนื้อเพลงเปลี่ยนไปเท่านั้นเอง แต่ก็ใช้ ดนตรีเดิมนะคะ ยังไงวันนี้ป้าโอก็ฝากเพลงนี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าโอสัญญาว่าจะมาให้ถี่ขึ้น แล้วก็มีเพลงที่หลากหลาย ถ้าใครอยากได้เพลงอะไรก็ เม้นกันมานะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ